อายนอนลีไห้ เหงาตายกลายเป็นหมาตัวหนึ่ง จึงได้ซึ้งว่าต่อน้องนั้นดีสำได้
หลังๆอาจไม่ได้เห็นสองพี่น้องลูกทุ่งอีสานนะคะ คนพี่คุณเอ๋พจนา แล้วก็คนน้องคุณโอ๋พจนานั่นเอง มาร้องเพลงด้วยกันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าหลังๆไปเล่นลำเรื่องต่อกรกันซะเป็นส่วนใหญ่ ที่หลายคนรู้จักกันนู่นละค่ะสังทองนะคะ ที่พี่โอ๋พจนาดังมากกับบทของเงาะป่าแหมต้องทาตัวดำกันน่าดู ล่าสุดมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ให้พี่กับน้องได้ร้อง featuring ประชันเสียงกันแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ากินกันไม่ลงจริงๆเนี่ยค่ะดูต่างคนต่างมีลีลาสไตล์ของตัวเองนะคะ พี่เอเนี่ยจะเสียงหวานหน่อย ส่วนพี่โอก็จะเน้นหนักแน่นค่ะ ยิ่งกับเพลงเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามีลีลาประจำตัวด้วยนะคะ อ่ะที่ว่าลีลาเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชมคะ
ฮะ
ครูขาจัดให้หน่อยค่ะ
ขอสักจังหวะได้ไหมฮะครูฮะ
อ่ะเออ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 
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
นี่แหละค่ะ ไม่บอกให้หยุดนี่ไม่มีหยุดนะคะ เดินนางเดอแบบนี้เป็นลีลาประจำตัวเลยทีเดียวไปเวทีไหนก็ต้องโชว์นะคะ ก็กลายเป็นภาพจำไปแล้ว ไม่โชว์นี่แฟนๆขออีกต่างหากนะคะ ต้องบอกว่าคู่พี่น้องโอเอพจนานี่เลือดศิลปินโอ้โหเดี๋ยวคนขวาอะไรคะนะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันมีคนโยนมา
ดิฉันยังไม่ให้แก้ตัวนะคะคุณผู้ชมรอชมพรุ่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณกวินภพนะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวหมอลำที่แบบว่าเขาร้องลำกันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลยละค่ะ
โอเคมากครับ feedback จากแฟนคลับ FC นะครับที่ให้กำลังใจพอเห็น พี่เอออกนะฮะบอกว่า อยากให้มาเอกอยากให้มาลำให้ฟังเยอะๆอยากให้มาร้องให้ฟังเยอะๆเที่ยวนี้สะใจครับเต็มเปี่ยมไปด้วยผลงานเพลงที่มีคุณค่ามีคุณภาพครับ
เดิมทีก่อนที่จะมาเป็นโอ๋พจนาก็เป็นแดนเซอร์ อยู่วงพ่อคำเกิงทองจันทร์เต้นให้พี่เอนี่แหละยุคแรกๆไปเป็นแดนเซอร์แล้วเราก็บอกว่าเราเต้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเดินนั่งเด้หาวิธียังไง แล้วโอมาทำลำซิ่งคืออัดเป็นเทปมาแล้วมันมีจังหวะส่งตึกตึกตึกเยอะก็เลยเด้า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 มามันก็เลยติดเป็นเอกลักษณ์โอไปเลย ผม จรร้อนแรมจากลุ่มน้ำ ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน
ไม่เจอหน้าแต่ก็บอกเลยว่ายังเสียงดีเบอร์นี้ล่ะค่ะ ซึ่งในฐานะศิลปินลูกอีสานและโตมากับเพลงดังของครูสุรินทร์ภาคสิริ ทั้งสองพี่น้องโอเอบอกขอเลย ขอเลือกร้องเพลงครูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเยอะมากสำหรับวันเสาร์นี้คุณผู้ชมต้องรอฟังนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า1ใน2คนนี้มีคนหนึ่งที่เป็นศิษย์ของครูด้วย แต่จะเป็นท่านไหนคุณผู้ชมพิมพ์มาในไลฟ์ตอนนี้ก็ได้นะ ลองเดากันดูนะคะ พรุ่งนี้เจอกันเต็มๆสนุกมากจริงๆสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันเสาร์บ่าย 3 โมงตรงค่ะ
สุขนักเมื่อรับฟัง